สวัสดีครับ โอ้ยเสียงไม่มี เฮ้ย เสียงไม่มีจริงๆอะเนี่ย <coughs> ไม่น่าไปตากฝนมาเลยครับ เพิ่งรู้เนี่ยว่าเสียงไม่มีขนาดนี้นะฮะทุกคน คือวันนี้ไม่ได้พูดกับใครเลยนะครับ โอ้ยแย่แล้ว วันนี้จะมาเฉลย ไอ้เนี่ยเกมที่เล่นกันเข้าไว้นะครับ ให้ทายตัวเลขกันเข้ามาเพื่อจะแจกโดรนมินิลำนี้นะฮะ นี่คำตอบอยู่ในนี้ที่ผมเขียนเข้าไว้นะครับ เสียงมันเป็นอย่างนี้และตัวเลขที่ผมเขียนเข้าไว้นะครับ นั่นก็คือ <coughs> พูดดังก็ไม่ได้ ดีนะตอนที่ทำคลิปเล่นเรือโฟมเสียงมันยังโอเคอยู่ แต่ตอนนั้นก็เริ่มเจ็บนิดๆแล้วนะครับ แต่มันก็ยังแบบพูดได้ปกตินะ นี่ผ่านมาประมาณกี่วันเนี่ย 2-3 วัน เสียงให้กับคนแก่ และตัวเลขที่ผมเขียนเข้าไว้นะครับ นั่นก็คือ นี่ครับผมเลข 44 นั่นเองฮะ 44 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าใครตอบถูกเป็นคนแรก นี่เราต้องมาเลือกอันดับอันนี้ให้มันเป็นใหม่สุดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคนที่ตอบมาก่อนเนี่ยเขาก็จะแบบอยู่อันดับล่างๆสุดเลย เดี๋ยวเราต้องไปค้นหากันก่อนนะครับ ว่าคนที่ทายเข้ามาว่าเลข 44 เป็นคนแรกเนี่ยคือใคร อันนี้คือสุดแล้วนะครับ เป็นคอมเมนต์แบบสุดแล้วอะเลื่อนลงมาไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปหาก่อนนะครับว่า 44 ใครเป็นคนทาย 44 เป็นคนแรกโอ้ย อันนี้เกือบแล้วอะ แต่มี 11 มาด้วยอะอดเลยครับ บอกแล้วว่าให้ทายแค่เลขแบบแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ พอทายมาเยอะอย่างนี้เนี่ยต้องแบบ ผิดกฎนะฮะ ผิดกฎเลยแบบนี้ผิดกฎนะครับ นี่อันนี้ก็เกือบ อันนี้ก็มี 54 มาอีกไม่ได้นะครับ แบบนี้ผิดกฎนะครับ ผิดกฎ มันจะเจอแล้วนะครับ 44 คือน้องคนนี้ เย้ เดี๋ยวผมจะทักไปนะครับ แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ ที่ทายถ้ามาถูก ก็เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับ แล้วก็ให้น้องรีบตอบกลับเข้ามานะ ถ้าแบบเวลามันนานเกินไปเนี่ย แล้วน้องไม่ติดต่อเข้ามา ผมก็จะหาคนที่ทายเลข 44 เนี่ยเป็นลำดับต่อไปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องค่าจัดส่งนะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้ถึงบ้านเลย <coughs> ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าผมจะมีเกมสนุกๆอะไรมาให้เล่นกันอีกนะฮะ บอกเลยว่าของที่จะเอามาแจกเนี่ยก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีผู้ใหญ่ที่ใจดีนะครับ ก็ยังส่งของกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ก็ฝากคลิปที่เพิ่งลงไปครั้งที่แล้วด้วยนะครับ ก็ทำเรือโฟมนะทำเอง แทบจะทั้งคันเลยนะครับ ยกเว้นชุดไฟกับมอเตอร์ ไปเล่นกันมาเมื่อตอนที่ฝนตกหนักๆนะครับ แล้วน้ำมันค่อนข้างจะท่วมขังเยอะ ก็มีที่เล่นเรือเยอะมากมายเลยนะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณ 1,300 กว่าคอมเมนต์ด้วยนะครับ ที่ร่วมสนุกกันเข้ามานะฮะ ใครที่ยังไม่เคยได้ของรางวัลเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ <laughs> ติดตามกันไปเรื่อยๆ มีของมาแจกกันเรื่อยๆแน่นอนครับผม ไปแล้ว ไปกินยานอนก่อน